รักนี้โกอินเตอร์ 10 ดาราชาย รักหวานสาวต่างชาติ จะมีดาราหนุ่มคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่หนุ่มนัท ณัฐรัตน์อดีตพระเอกช่อง 3 ที่ล่าสุดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หนุ่มนัทนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวชาวเกาหลี หลังจากที่โพสต์เปิดตัวรับวาเลนไทน์ไปแล้ว งานนี้ทำแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นไอจีบอกอกหักกันเป็นแถว และรู้แล้วว่าทำไมหนุ่มนัทถึงได้บินไปโผล่ที่เกาหลีอยู่บ่อยๆนั่นเองล่ะครับ หนุ่มโลมอัชชาเรียกได้ว่าบ่มเพาะรักราบรื่นไม่หวือหวาสำหรับพระเอกหนุ่มโลมอัชชากับแฟนสาวชาวเกาหลีใต้นามว่าคุณพักโจฮีที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว แม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่แต่มีมาทีบอกเลยว่าหวานหนักน้ำตาลเลขพี่ได้เลยล่ะครับ หนุ่มปังปอนอัครวุฒิเรียกได้ว่าถึงแม้จะงานยุ่งแค่ไหน แต่ก็มีเวลาแบ่งให้กับเรื่องหัวใจอยู่เสมอสำหรับนักแสดงหนุ่มปังปอนอัครวุฒิที่ตอนนี้ได้คบหาอยู่กับแฟนสาวลูกครึ่งนอกวงการนามว่าคุณเอมิลี่ซอยเยอร์มานานนับ10 ปีแล้ว พร้อมเผยถึงแผนอนาคตที่เริ่มคิดกันไว้บ้างแล้วนั่นเองครับ หนุ่มเบิ้ลปทุมราชเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ห่างไกลสำหรับนักร้องขี้เล่นเบิ้ลปทุมราชกับแฟนสาวนอกวงการลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์นามว่าคุณแคลรี่ที่มีดีกรีเป็นถึงแอร์โฮสเตสสาวคนสวยเรียกได้ว่านานๆจะได้เจอกันทีแม้จะห่างไกลแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคเลยครับสำหรับคู่นี้ หนุ่มก๊อฟพิชยะนักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์หนุ่มกับแฟนสาวคนสวยชาวรัสเซียนามว่าคุณแอนนี่โดยทั้งคู่ได้ปลูกต้นรักด้วยกันมามากกว่า 3 ปีแล้วเรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่มีทั้งความหวานและความฮามากๆเลยล่ะครับน่ารักเข้ากันได้ดีขนาดนี้ใครเห็นก็ต้องชื่นชอบคู่นี้ไปตามๆกัน หนุ่มเอสกันตพงศ์พระเอกหนุ่มสุดหล่อและภรรยาสาวชาวเยอรมันนามว่าคุณคริสติน่าวิงเคอร์โดยทั้งคู่นั้นได้แต่งงานกันไปเมื่อปีพ.ศ. 2563 และคอยดูแลกันและกันแม้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคุณสามีจะป่วยหนักแต่คุณคริสติน่าก็ยังคอยอยู่เคียงข้างไม่ห่างเลยล่ะครับปัจจุบันทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจที่น่ารักด้วยกันแล้วหนึ่งคนอย่างน้องวาเลนติน่านั่นเองล่ะครับ หนุ่มอ้วนรังสิตเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่มีภรรยาสาวคนสวยชาวเกาหลีใต้อย่างคุณพัคฮยอนซอนที่มีดีกรีเป็นถึงนางแบบสาวทั้งไทยและเกาหลีใต้โดยทั้งคู่นั้นได้เข้าสู่ประตูวิวาห์สุดหวานไปเมื่อปี 2560 และมีลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องฮาโลมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่นั่นเอง หนุ่มบอยพิษณุบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่น่ารักไม่แพ้คู่ไหนเลยครับสำหรับหนุ่มบอยพิษณุกับภรรยาสาวชาวสวีเดนนามว่าคุณอแมนดาเพอร์สันที่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์สุดหวานกันไปเมื่อปี 2562 จนถึงปัจจุบันนี้ทั้งคู่ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคนอย่างน้องเฟยานั่นเองครับ หนุ่มสิงโตนำโชคนักร้องและนักแสดงหนุ่มเสียงดีกับภรรยาสาวชาวอเมริกันนามว่าคุณมาเรียลีเนโรโดยทั้งคู่นั้นได้แต่งงานกันที่รัฐฮาวายเมื่อปี 2555 และมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคนนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่หนุ่มตั๊กบริบูรณ์กับภรรยาสาวชาวมาเลเซียนามว่าคุณเอลซี่ตันไอเชีย เป็นคู่รักที่บอกเลยว่าเข้ากันดีสุดๆ เพราะเป็นคู่ที่มีแต่เสียงเฮฮาอยู่เสมอ เรียกได้ว่าตั้งแต่ทั้งคู่แต่งงานกันมา ก็มีคอนเทนต์ให้แฟนๆนั้นได้อมยิ้มกันอยู่เสมอ บวกกับลูกสาวที่น่ารักเข้าไปด้วย บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ